เครื่องมือเครื่องไรมันก่อนเดี๋ยวไปไหน
จู
ไปพาไปเอารถเอาเปล่า
ไปยกขึ้น
ไปดิ
ป้าตัวอยู่ไหนป้าไปครับ
ไปนะ
มีเบา
เอา
ว่าไอ้ล่วงไปเอา
ครับไปเลยเปล่า
กลับไปน้ำเลยผมไป
เดี๋ยวพวกผมเนี่ย ไปนะ เดี๋ยว
ครับไม่เบื่อแล้ว
บางนี่ไม่สี
มันกับมัน
เราอุปกรณ์เครื่องมือ
อุปกรณ์เครื่องมือ
ที่ว่าตัวตอกนะมันก่อน
ป้าสีตัวป้าไป
นี่มา
ตัวป้าไปหลักรถนะ
ลูกนี้มา
ครับเนี่ยลุงเนี่ย
เอาตัวยิบมา
ตรงนี้นะที่ป้าไปหลักรถ
ถึงรถ
เดี๋ยวไม่ได้กับเกตสักแป๊บเดียว
คอยไปเอาปลาเอา
ไม่ต้องดึงหรอกผมมันไม่มีอะไรอ่ะ
มันทำตามขั้นตอนตัวต้องเข้าใจเรากัน
รถอยู่ไหน
ปีนเดียว
ไม่ไปนี่ไปเขาเดือดก่อน
แล้วก็ไม่เลี้ยวขวามือเลยก็เดินตรงไปป่าปมนี่
ขับรถได้ไหมขับรถได้ไหม
ครับว่าในผมเดิน
ปิด
ที่คนใช่ไหมเอาครับ
เอาแม็กถามรถจอดไหม
เอาไป
เอาด้วย
ป้าไปเอารถที่เราก่อเหตุมา
รถจอดไหน
ครับผม
เดินไปเลย
ผมเดินอยู่นั่งเนี่ยผมห้องเนี่ย
โอ้โหยังหมดนี่
อะไรวะจ้า
เองเหรอไม่
ตาลุยไม่พ้นเลย
นี่นะ
โอ้ตาช่วยยัง
ถ้าเป็นสีส้มเลยนะ
ครับ
สีตะกี้
เงียบซ้ายแบบมา เอามาเดี๋ยวไหน
ครับมา ปีนั้น
เป็นร้านกาแฟไหมหรือร้านอะไร
ครับอันนี้
ก็เป็นร้านกาแฟ
ไม่รู้ร้านกาแฟมาแต่ว่าวันนั้นก็ปิดตู้
ก็ปิดตู้
ไปงัดกุญแจเขาออก
ครับครับ
งัดอะไรเขาคงเขาโซโล่นะ โซโล่ตัวตกต้องทำที่
ครับไอ้ตัวโลที่ข้าวตัวเล็ก
โอ้
โซโล่ที่เข้าตัวเล็ก
อ๋อ
ออกสองทำที่
นี่ไปดักป่าไปเหรอ
กันนอกกันนอก
ลบลบเลยยัง ตุ้มก็ได้
ไม่ผม
ถึงนี้ใครผืน
ผมอะไร
อ่า
ตัวได้หลงนะ
ไปกัน ต้องเอาเจ๊มุน
มุนลา
เลยค่อย
เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไฟขึ้นมันขึ้นมันถึงเนี่ยขึ้นแล้ว
ตำดาพัดเลยเยอะ
โอเคนี่คือ อันนี้คือรถเขาจอดอยู่ตรงนี้ เราก็ เขาเป็นรถบ้าน
ครับมาเลยซึ่งเราตกเราเข้ามาพื้นให้พันไปได้ประตู
เจ๊
พันไปได้ประตูมาแล้ว ต้องเกม
เราตกเกออก
เขาปิดอยู่ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเราตกเกออก
แต่ไม่เยอะ
ตัวข้าไปบนปืน
แล้ว ป้า ยกไปจะมาไปยักตรงนู้นไปยักตรง
ตัวผมแบบ ป้ารถก็ไปนู้นเลย
นี่รับคอไปเขาหลอกคออยู่ไหม
แล้วก็
หลอกคออยู่ ก็ตัวก็ไปฮักคอตัวไปทำ
ยกไปแล้วไปยักตรงนู้น
ฮักคอตรงนู้น
แล้วของลูก
ฮักคอคงดีนะ ไปกัน
ท้ายแบบหนึ่งท้ายแบบหนึ่ง เอาพ่อท้ายแบบหนึ่ง
ได้ไง
ได้หรือ
อาจจะได้แบบ
ที่โลกไหนล่ะครับ
เดี๋ยว
ผม
เราทุบอันนี้เราทุบ
เลยนั่งเลยนั่งเลย
เรา ผิดทันทีเดียวไปรับรถ เราจะไม่ผิดแล้ว
ผม ทำก่อสร้าง
ทำก่อสร้าง
ทำโรงพยาบาล
เราเป็นไรไม่ไหว
ผมเป็นโรค
ซึมเศร้า
จะ มีรถจ่าย
นะ คือเราไม่มีรถจ่ายถึงเราไปเอากล้องเปิดเราบอกเราตกต่อไหม
ไม่ถูกต้อง
เราต้องคิดกันว่าชีวิตเราวันนะต้องตามจับ ใช่ไหม ถึงเราคิดว่าเราผิดไหมนี่ ถึงเราจะขอโทษเจ้าของรถนี่นะตำรวจก็เสียตำรวจจับนี่ตำรวจไม่ได้ อะไรกับน้องนะคือ เดี๋ยวไปจับพอเราทำความผิดนะอย่างว่าเราทำแดงเราพาไปทาสีเป็นสีส้มนะ เพื่อเขาจำไม่ได้นะ แต่คุณพาไปทำสีส้มนะ โอเคครับ ครับ
รถก็จอดอยู่มันไม่มีคนครับ แล้วก็แจก็ล็อก ซึ่งว่า ผมมัน เลย อยากได้กันนั้นแล้วก็ เอ็นไม่ก็ผมว่า ไปเอาเหล็กอันแต่งในรูแจ แล้วก็มันไม่ออกแล้วผมเอาครีมล็อกครับ ไปทุบถึงว่าแจหลุดออก แล้วก็ พาไปเอา รถมันล็อกคออยู่ ผมก็กลัวมแล้วก็ยกแอนมา จากข้างบ้าน แล้วผมก็ หักคอรถ เพื่อที่ผ้า แล้วก็
มัน
มัน หักคอ มันออกไหม
อืม
แต่ผมเอาเหล็กอันทิ่มเข้าไปถึงก็พันไอ้ลูแจมันเล่า ถึงก็ปล่อยเกี้ยวขึ้นถึงก็ผมเทออก
อ่า ซึ่งตอนนี้เราเอาไปใช้เลยใช่ไหม
ผมเอาไปจ่ายครับ
อ๋อไม่ได้เอาไปขายไม่อะไรนะ
ไม่ได้ ไม่ครับ
คือเราไม่มีรถเราต้องการเอาไปขายแกเอาไปจ่ายอย่างเดียวนะ
ครับ เอาไปจ่ายอย่างเดียว
โอเค
อันนี้อยากฝากเตือนอะไรบ้างครับ
ได้
เออเอา
ครับ ไอ้ผมฝากเตือนนะ
ครับ
อืม อันนี้ก็ได้ รถแต่อันนี้ต่อไปเวลาคนมีรถไอ้ล็อก
ไอ้ล็อกก้าตังหัว
อ่าเออเตือน
ครับไม่งั้นก็ล็อกดิดหน้า
อ่าได้
ครับ มันเอายาก
ต่อไป
ของ
แต่ล็อกแต่ก็คือผมว่า ผม
ผมทำได้
ตี บอกว่า
เออ
การลุด
ที่ตำรวจครับอยากฝากอะไรบ้างครับ
ครับผมครับในส่วนของเจ้าที่ปราบปราม การโจรกรรมรถนะครับของสภ.หาดใหญ่ ทั่วไปนะครับทั่วไปไม่เกี่ยวกับเคสนี้นะครับคืออยากฝากเรื่อง การ จอดรถและเสียบกุญแจทิ้งไว้นะครับเพราะว่าเกิดเยอะมากนะครับในการ โจรกรรมรถโดยการเสียบกุญแจแต่เคสนี้เป็นเคสของ การ เจ้าของทรัพย์ก็ป้องกันดีแล้วนะครับแต่ว่า ผู้โจรกรรมก็มีความสามารถในการโจรกรรมรถนะครับครับผมขอฝากไว้เท่านี้ครับครับ